การศึกษาช่วยเพิ่มความสามารถในการฟังอารมณ์และการมั่นใจในตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะขอเล่าตัวอย่างเพื่อเป็นกรณีศึกษาแนวทางการเรียนระบบทางไกลนะคะ คุณฮามิดะค่ะ ท่านได้สมัครเรียนในสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตนะคะ ท่านใช้วุฒิม หก ในการสมัครเรียนค่ะ ตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ท่านต้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบ ชุดวิชา หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยกิตค่ะ จึงจะสำเร็จการศึกษา ถึงปัจจุบันท่านได้ปรึกษาหารือกับสถาบัน thaiu ออนไลน์ และท่านตัดสินใจให้สถาบัน thaiu ออนไลน์ลงทะเบียนให้ในส่วนของภาคปกติ สองทับหกสอง ค่ะ ท่านเลือกลงทะเบียนเรียน สาม ชุดวิชาค่ะ ชุดวิชาแรก สามสามสี่สี่สอง นะคะ การจัดการเชิงกลยุทธ์ในภาครัฐค่ะ จะสอบวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เวลา เก้าโมงถึงเที่ยงค่ะ ในช่วงเช้า ชุดวิชาที่ สอง สามสามสองศูนย์เจ็ด ค่ะ เศรษฐศาสตร์และการคลังสาธารณะค่ะ สอบวันเสาร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ ช่วงบ่าย และชุดวิชาที่ สาม สามสามสองศูนย์แปด แนวคิดและทฤษฎีทางรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ สอบวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ ในช่วงเช้า รวมชุดวิชาที่ท่านได้ลงทะเบียนเรียนไปแล้วอยู่ที่ สิบหก ชุดวิชานะคะ คงเหลืออยู่ที่ สี่ ชุดวิชาค่ะ เทอมต่อไปจะลงทะเบียนได้คือเทอม หนึ่งทับหกสาม บวกกับสัมฤทธิบัตรค่ะ ขอบคุณค่ะ